สวัสดีค่ะ ทุกคนวันนี้เราก็จะมาแพ็กการ์ดกันอีกแล้วนะ แต่แค่จะมาแพ็กการ์ดแบบคุยกับเพื่อนนะ มาสุ่มกันเลยว่าเราจะได้อะไร ขออันดีๆนะ ไม่เอาอันแย่ๆ แพ็กการ์ดแบบไม่พูดอันนี้ซ้ำอันนี้ซ้ำเดี๋ยวแป๊บนึง
ไม่พูดอันนี้สามอันนี้สาม
มามามาสุ่มเลย อันนี้ไม่ซ้ำแล้วนะ แพ็กการ์ดแบบไม่พูดค่ะ โอเค มา
เลิกเองนะเกสถึงเวลาแล้ว ที่ฉันต้องปล่อยอะไรออกมา
อะไร
เพลงอะไรเกิน
วันนี้เราก็จะมาแพ็กการ์ดอันนี้กันนะ เป็นการ์ดรวม ที่ไม่ใช่อันนี้ อ่า อันนี้
อะไรอ่ะ
มาทุกคน ห้ามพูดคำนั้นเด็ดขาด ไม่งั้นเราจะแพ้ ต้องเตรียมถุงใส่ออกมาสองอัน นะวันใหม่ หยุดเปิด
เดี๋ยว
เดี๋ยวมันจะติดลิข
แป๊บเดี๋ยวเสียงฉันต้องเปิดเพลงก่อนเดี๋ยวมันจะขึ้นให้
โอเคโอเคโอเค
ได้ยินเสียงแค่นิดเดียวนะโอเคไหม เดี๋ยวตอนนี้ฉันหาเพลงก่อนเฮ้ยชูกายชูกายเพลงเพลง
พูด ไปแล้ว ไม่รู้ว่าเราจะใส่ได้หรือเปล่านะ มาใส่
ไม่หมายถึง
ค่อยๆใส่
ถ่าย